อยู่เป่าดิเป่าเป่าเป่า
เฮ้ยพัดลม
เอาเร็ว
ปิดพัดลมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเอายัง
เอาสักที
ท่าแม่งเยอะเกินไหมวะ
สักทีอ่ะสักทีเถอะ
เป็นหอบ
เร็วๆแมงลงขนม
นี่มึงมาหันด้านนี้ดิ
เอาอีกเอาอีก
อธิษฐานยังวะ
ยังไม่หมด โอเค
เฮ้
เอาไฟมา
ย
อีกเปิดไฟ แผนกเปิดไฟกู
เรื่องของขวัญให้ โก้ยัง
ของโปรดกูเลยเนี่ยอันเนี้ย
บัตเตอร์เค้ก
ใครซื้อมาเนี่ย
หนูเอง
ซื้อตอนไหนวะ
ปากกินซื้อ
เฮ้ยมึงซูมเข้าไปดิซูม กดซูมไม่ซูมอย่างนี้
นี่ไงเยี่ยซูมโหซูมได้เยอะกว่ามึงอยู่อุ้ยตบตบมือ
อันนี้ของกูเว้ย
ของขวัญให้กูด้วย
สุขสันต์วันเกิด
เอาของเราอะ
เฮ้ยของเราอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ได้อะไรวะ ใส่เลยใส่เลย
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
เดี๋ยวต้องมอบต้องมอบด้วยต้อง
อ๋อ
เออให้อ่านให้
มอบด้วย
เฮ้ยกูย้ายทีมไปลิเวอร์พูลไหมเนี่ย
อ่าน
ใส่เลยใส่เลย
มอบด้วยมอบด้วย ต้องต้องเอาแบบว่านักฟุตบอลเนี่ยมอบเสื้อเสื้อทีม
มึงก็ต้องถอดแลกเสื้อกันดิ
ไม่เน้นของกูเน้น packaging เว้ย
วิดีโอ
ว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
เอา เอฟอะไรมึง